ดึง ดึงความสนใจนะคะ ดึงศักยภาพเด็กนักเรียนออกมา จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะคะเรียนเชิญค่ะอาจารย์
กับสวัสดีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ผู้มีเกียรติแล้วก็ วิทยากรที่อยู่บนนี้นะครับ อันดับแรกเลย การศึกษาเนี่ยเนื่องจากว่าผมได้มีประสบการณ์ ได้เข้าไปทำงานในโครงการพระราชดำริ นะครับ การทำงานกับโครงการพระราชดำริในหลาย ๆ โครงการเนี่ย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกับชาวบ้าน ซึ่งเขาขาดทุกๆเรื่องนะครับ เช่น เงินทุนก็ไม่มีอยู่ในที่กันดารอยู่ในพื้นที่ที่ ที่ติดลบหมดเลยนะครับ โครงการเหล่านั้นเนี่ยของของพระราชดำริเนี่ยถึงจะเข้าไป การเข้าไปนี่หน้าที่ของเราคือว่าจะทำอย่างไรให้ ให้เขาเนี่ยสามารถ คิดเองทำได้ เหมือนคำที่บอกว่าเราอย่าอย่าให้อย่าให้อาหารแต่ให้เครื่องมือทำอาหาร ดังนั้นโจทย์ที่เราได้เข้าไปบ่มเพาะร่วมกับชุมชนทำให้เกิดปราชญ์ชาวบ้าน นะครับ อันนี้คือคือกระบวนการที่ทำให้ผมมีประสบการณ์ แล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่เราเก็บติดตัวมานะ อันอันดับที่สองเนี่ยมุมมองและทัศนคติของเราในฐานะผู้ที่จะดึงศักยภาพคนเนี่ยผมมองอย่างนี้ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้ ถ้าโดยคนทั่วไปสมมติถ้าเราปลูกข้าวโพดเนี่ย ทุกคนก็คาดหวังเม็ดข้าวโพดอย่างเดียวว่าเป็นว่าเป็นวัตถุดิบที่ที่มีคุณค่า แต่ว่าลำต้นใบฝักหรือเปลือกเนี่ย ในมุมผมผมมองว่ามันมีคุณค่าหมดเลย เพียงแต่ว่าคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่มีความต่าง เท่านั้นเองหน้าที่ของเราคือจะหยิบส่วนไหนมาใช้ นะถ้าเรายังคิดในมิติเดิม เราก็จะหยิบแค่แค่เมล็ดข้าวโพดอย่างเดียว แล้วเราก็ปล่อยให้ซังข้าวโพดปล่อยให้ต้นข้าวโพดและเปลือกเนี่ยกลายเป็นมลภาวะ กลายเป็นต้องเผาทิ้ง เช่นเดียวกันถ้าเราใช้มุมมองแบบนี้เนี่ยมามาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ คัดกรองนักศึกษานักเรียนของเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเกิดการเปรียบเทียบทันที คนไหนที่ เก่ง เนื่องจากว่าเรียนแล้วได้คะแนนสูง คนที่ไม่เก่งซึ่งมีจำนวนมากกว่าเนี่ยก็จะถูกถูกทิ้งเหมือนเหมือนเปลือกข้าวโพด แต่ในมุมผมผมผมกลับมองว่า ในฐานะที่เราเป็นผู้ เขาเรียกว่าจะดึงสิ่งที่เขา ให้มีประโยชน์ ลำต้นมันถูกมันถูกอะไรใส่ปุ๋ยเหมือนกันรดน้ำเหมือนกัน แต่ว่าจะทำยังไงให้มันมีประโยชน์มีคุณค่านะฮะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นเป็นมุมมองเป็นทัศนคติที่ทำให้เรา มีความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีคุณค่าเหมือนกัน นะฮะเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะทำทำให้เราเอ่อ เขาเรียกว่า เข้าใจว่า สามารถที่จะ พัฒนาได้ ฮะ